คนมักเส้น มาเลาะแผนกเส้นเด้อพุ่นน่ะ โอ้ มีหลายเส้นคัก อันนี้ถุงหนึ่งสี่ดอลเก้า นี่แต่เส้นอันนี้ เบื้องนี่เส้นเหลืองเส้นขาวเส้นหยังมีหมด คนข้อยนี่มักกินเส้น คนก็เริ่มสิเป็นเส้นละ <laughs> เอ้ย มาเลาะพามาเลาะเบิ่งน้อยหนึ่งเด้อ เดี๋ยวสิตาลาย คนหลายเลยนี่มื้อนี้ เลยบ่ได้ถ่ายทางเข้า อันนี้เส้นร้อน เบิ่งอันนี้ก็เส้นเป็นอันนั้น เบิ่งข้าวเขามาเฮ็ดห่อขายเอาแจ๊กแอ๊กแจ๊กนี่ อันนี้แนวอันห่อ ห่อปอเปี๊ยะแผ่นห่อปอเปี๊ยะเนาะ หรือว่ากระยอขาว ภาษาลาวข่อยแผ่นกระยอขาว แผ่นห่อกระยอขาว โอ้ย อิหยังเครื่องขึ้นราคาหลายเนาะเดี๋ยวนี้ ตะกี้สองดอลเดี๋ยวนี้สี่ดอล สี่ดอลปลาย อืม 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 นี่ก็นะ อืม ของบ่อึดมีแต่ของอันแช่แข็งทั้งนั้น อันนั้นปลาทูปลาสลิดเด้อหั่นน่ะตู้นั้นน่ะ มีอันมาแต่ไทยส่วนหลาย อันนี้เป็นประเภทข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่มีแต่ข้าวปุ้นแห้งแบบซี้นี่แหละพี่น้อง อืม อืม มีแต่ข้าวปุ้นเป็นห่อเป็นอันซี้แบบซี้แหล้วบ่บ่ได้มีได้อัน อันบีบเอาใหม่ๆ อันนี้นี่นะแต่กี้ห่อหนึ่งแปดสิบปลายเส้นเดี๋ยวนี้ดอนปลาย อ้าเส้นอันนี้คือใหญ่คักแท้ ตาไปลองบ่เอาดอก อันนี้ก็มีแต่มีแต่เส้นทั้งนั้น อืม อู้ข้าวปุ้นนี่หลายแบบพี่น้อง อันนี้ค่อยตั้งกล้องแบบซี้เด้อมื้อนี้ อืม เส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ของไทย อืม พี่น้องสิตาลายเลยเนาะ สองดอนสามดอน เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วอัน ninety-nine เซนต์น่ะ สองดอนสามดอนขึ้นเมือ โอ้เบิ่งอีปู น้ำน้ำกระปูห้าดอน ใส่ตำบักหุ่งเนาะ โอ้จั่งใดบ่คิดยาก เบิ่งแหน่อันนี้ปลานี่อันนี้ก็มีแต่แนวแช่แข็งแนวนี้ปลาทูปลากระเดิดข้อยเอิ้นปลากระเดิดเดะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นน่ะปลาสลิดเนาะแต่ข้อยเอิ้นภาษาลาวข้อยเอิ้นว่าปลากระเดิดนี่แซ่บแซ่บทอดกินน่ะออกอันเลิกการมาแล้วมาเลาะหน่อยหนึ่งพี่น้อง เขาก็เมี้ยนเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ไหมเบื้องนี้คนบ่หลาย แต่ว่าอีกเบื้องหนึ่งอะคนหลายเขาก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านแต่ว่ามันก็เงียบเหงาเนาะเพราะว่าโควิดโควิดโอ้เบิ่งก็สิเอาอันนี้ อันนี้น่ะมักมักได้อันอัน อันโทฟูนี่นะมักขนาดข้อยนะมายามใดก็เอา อันหนึ่งหกดอลแต่กี้อันหนึ่งสี่ดอลอันนี้หกดอลละค่ะคิดอยากซูชินี่ ก็เลยมาเอาแผ่นนี้นี่ แล้วก็ซื้อข้าวมันไปพร้อมไปเฮ็ดกินเอง มันได้หลายคน คนบ่หลายไปเบิ่งไปเบิ่งหมี่ไปเบิ่งหมี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าฟ้าวก่อนสิฮอดหมี่ก็เบิ่งอัน <coughs> ผงมะขามนี่ปลากระป๋อกปลากระป๋อง มีผงกอกผงไก่น้ำผงน้ำผึ้งมีหมดแถวนี้อืมจักมาแต่ประเทศใดต่อประเทศใดรวมรวมมิตรโอ้โอวัลตินก็มีพู้นน่ะอืมมีครบเบิดแผนกก็สิไปแผนกหมี่พี่น้อง ไปแผนกหมี่นี่แผนกหมี่โอ้เขาเปลี่ยนใหม่เขาเปลี่ยนใหม่เขาเปลี่ยนใหม่ มันเป็นประเภทแป้ง ประเภทแป้งอันนี้เบื้องนี้เขาก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อไปมานี่เขาต้องมาเบิ่งข้อยอยากลองหมี่อันเผ็ดที่สุดในโลกนะข้อยซอกยังบ่เห็นอือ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 บ่มียังบ่มี มีแต่หมี่อันคูณเผ็ดคูณสองหั้นกับกิมจิ มาม่ารสต้มยำกุ้งนี่ ของมาแต่ไทยนี่แซ่บรุ่นนี้รสนกหันมักอันรสอันหมูสับหอมหอมอันนี้แผนกหมี่อันนี้นะหมี่หมี่เกาหลีนี่ก็หลายหลายมักหมี่เกาหลีนี่มักเส้นมันเหนียวนุ่มดีว่าบ่เนาะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยคักอยู่ เบิ่งสิพาไปเลาะแจะนี่ ตลาดอันนี้หั้นใหญ่มีครบเบิด โอ้โอ้เอาน้ำชาข้อยก่อน น้ำชาข้อยก่อน ขาดบ่ได้เลย โอ้ อันนี้มี อันนี้มีรสอันนี้นำ ซินนามอน แล้วก็ นี่ แบบขิงนี่ ขาดบ่ได้เลย แล้วก็แบบใดอีก โอ้ อันนี้แบบมีขี้มิ้นมานำ โอ้ เอาไปลองก่อน ยังบ่เคยลอง โอ้ เอาสามแบบเลยข้อยบาดนี้ สี่ดอล three ninety-nine ก็สิประมาณนี้นะ รสนี้นกยังบ่เคยลอง มื้อนี้เอาไปลอง อืม น้ำผึ้งเด้ซั้น น้ำผึ้งเคยเอาแล้วหวา No โอ๊ย ยัง ยังบ่ได้เอา อืม บ่เอาดอกน้ำผึ้ง เอาหลายแบบละ <laughs> อยู่เรือนก็ยังอยู่ <sighs> นี่เป็นแผนกอันนี้ แนว น้ำเต้าหู้ เป็น เป็นเต้าหู้ อันนี้เป็นไข่ ไข่ แต่หนึ่ง สี่ดอลเก้า สี่ดอลห้าสิบ สี่ดอลปลาย บ่ค่อยได้นั่นปานใด ประเภทเส้นเฝอเส้นหยัง นี่ปลาบ่อ เอาส้มหมูนี่ไปกินก่อน โอ้ยว่าสิมาเอาแต่อัน พี่น้อง เขาว่าสิมาเอาแต่อันนี้ นี่ ว่าซั่นพู้นน่ะ สิเต็มล้อแหละ ต้องเอาอันนี้มาใส่นำเด้ เขาบ่ให้อันนั้น เขาบ่ให้ถุง โอ้ เบิ่งหมากอันนี้เท่าใด โอ้ สองหน่วย สิบสามดอล หมากมังกรพี่น้อง สองหน่วยสิบสามดอลปลาย โอ้โต ไม่ธรรมดา หมากพร้าว หมากพร้าวพี่น้อง ผู้ใดอยากผู้ใดหมากพร้าว หน่วยหนึ่งสี่ดอล คือว่าหมากพร้าวขาดตลาดเนาะพู้นน่ะ หน่วยหนึ่งสี่ดอล มาแผนกเห็ด โอ้ มีหมักถั่วนำ โอ้ เอาหมักถั่วก่อน ไว้ตำกิน อ้าว สั่งมันเปื่อยนะหมักถั่วแบบสิ เอ้า ยากเนาะ เอาไปก่อน จักอัน โอ้ ไปก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยสิเก็บเขี้ยวเก็บเอาเครื่องแล้วก็สิเมือ ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเลาะตลาดนำ Nok สาวลาวเนาะมื้อนี้ โอ้ เห็น เอาเห็ด เอาเห็ด เห็ดเข็ม เห็ดเข็ม เห็นเขาเจ้ากินก็ยาก ข้อยสิเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งก่อน จักอันสองอัน เอาเห็ดอันนี้นำ เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาน้อยได มันบ่ได้น้อยเป็นได้คันได้มาแล้วเนาะ อืม นี่ เริ่มสิเต็มล้อแล้ว เริ่มสิเต็มล้อแล้ว อืม ผักบุ้ง ผักบุ้งข้อยบ่มักปานใด โอ้ หอม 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 หอมลาบ เอาหอมลาบก่อน แต่หนึ่งดอลปลาย หอมแพรวอยู่ไสน้อหอมแพรวนี่ ข้อยมัก ข้อยขาดบ่ได้เด้อหอมแพรวนี่ อืม หอมปลอม หอมปุ๊บ หอมป้อมนี่ก็ขาดบ่ได้ หอมปลอม ไปก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยย้านพี่น้องตาลาย เดี๋ยวพี่น้องกันเลาะเลาะว่าแต่สิไปเนาะก็ยังบ่ไปปานนี้ <laughs> ยังอยากพาพี่น้องเลาะอีกอยู่ โอ้ พอดีข้อยจะไปเบิ่งมัน แผนกมัน แผนกมัน เบิ่ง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 มัน มัน โอ้ ขิง โอ้ เอาขิงก่อน ขิงข้อยก็ใกล้สิเบิดละ อ้อ คือหัวบ่งามเว้ยขิงมื้อนี้ นะ มันบ่งาม ป้าตัวแตะหนึ่งสามดอลเห็นว่าคนกินขิงช่วงนี้ ป้าพวก พวกอิหยังหัวเบ้อเร่อเบ้อร่าพี่น้อง อันนี้หัวน้อย โอ้ มันอันนี้ มันอันนี้ข้อยอยากได้ มัน มันสีม่วง มันสีม่วง เอ้ย มีฮอดมันเผา มันแก้ว โอ้ เอาก่อน ข้อยสิเอามันก่อนเด้อพี่น้อง ไปก่อน บ๊ายบาย ไปอีหลีรอบนี้ อันนี้มีมีกระเทียม อ้อ คือถูกแต่อันนี้ สองดอลสามดอล อืม